สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official นะคะพี่น้อง สวัสดีตอนแรงๆหัวค่ำแดดอ่อนๆพี่น้อง ไปเรา วันนี้เราจะพาไปกินมะม่วงดองนะคะทางทางนี้กล่องคือว่าชัด มะม่วงดอง กับ วันนี้ขอบคุณพี่สาวนะคะ พี่สาวทางชลบุรีนะคะ ส่งกระเป๋าน่ารักน่ารักมาให้น้องนะคะ นี่จากบ้านฮักพระเอกต้น วิมลชัยหัวใจเหลืองนะคะ กระเป๋าน่ารัก แล้วก็ ยาแก้คัน <laughs> พี่น้อง ใหญ่แล้วฝากมาให้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขณะนี้เรามีดินสองกองอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ น้องก๊อฟ
บ่ได้กินดอกกิน
สวัสดีครับ อะไรทำอะไรเนี่ย ฮะ เลนดิน เอาบอกภาษาอย่างนี่ <laughs> อะไรนะ อืม แกภูเขาไฟ เลิกเรียนหรือยังครับ เลิกเรียนแล้วทำยังไงล่ะ สวัสดีครับ ที่ทางนี้ สวัสดีครับ กล้องเนี่ย สวัสดีครับ เลิกเรียนแล้วสวัสดีครับ ครับ เออ ให้มันได้จังซี่ เออเรียนอยู่ผู้เดียวพี่น้องห้องกากาอยู่น้ำโชคบ้านได้เลิกโรงเรียนนะคะ ดินสองกองนี่ก็สิเอามาถมใส่น้ำมูนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ นี่นะคะ ถมมาหอดพื้นปูนนี่นะคะให้มันทอกันเนี่ยมันเพียงกันนะคะ พี่น้อง สองกองขี้ดินแดง มีแต่ก้อนใหญ่ๆ นี่ถมน้ำเดินนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ถมไปเรื่อยๆ ให้ดินมันแก่น รถดินรถละจักบาทกว่าแม่
สามร้อยห้าสิบบ่เกี่
สามร้อยห้าสิบบาทบ่เกต ปาดปาดจะว่าเสียงไหล
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาทบ่ได้เกต บืด นี่ล่ะพี่น้อง สองกองนี่กองละสามร้อยห้าสิบนะคะสองกองก็เจ็ดร้อยบาทนะคะ ป้าตะกี้รถละร้อยห้าสิบหนึ่งเนาะ รถละสองร้อยเกตพร้อมเนาะตะกี้เนาะโอ้ ตะกี้ก็สามสี่ปีขึ้นหลังนี่แหละวะ ป้าดอยู่บ้านพี่น้องแพงบ่ค่ะจังว่าล่ะค่ะพี่น้องอันเพิ่นว่าน้ำมันมันขึ้นเพิ่นก็เลยขึ้นนำนะคะ ขึ้นเป็นร้อยกว่าบาท <laughs> เอาเอาบ่ว่ากันดอกทำมาหากิน เพิ่นหาได้เพิ่นก็ได้ไปเติมน้ำมันนั่นล่ะ
หากันไปอย่างมากกับมากเกิดยินละ
หาเงินได้นำพี่น้อง เอฟ ซี มาหนูก็มาซื้อขี้ดินนี่ล่ะค่ะ <laughs> มาถมทีให้มันแน่นนะคะ เตรียมเตรียมไว้
แล้วมีเวลาสิซื้อเจีย
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแยงฝากพี่น้อง เอฟ ซี ดูแลในเด้อค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องจินลำเพลิน Official ในเด้อนะคะ
มีเวลาเสียขนมมกแซ่ไปฝาก เอฟ ซี ดอก
ใส่ สวัสดีค่ะ <laughs> ยำได้ว่านั่น <laughs> อย่าของเฮ็ดเอง
มีเวลาสิเฮ็ดอันขนมมกไปฝาก เอฟ ซี ดอกเด้อแซ่บบ่แซ่บก็กินน้ำแม่โลด
เพิ่นสิได้กินบ่ล่ะ
จักมันหลายคน
แต่ละคนแต่ละคนจากว่าอยู่ไสแน่ทั้งทั้งต่างประเทศ
จัก
เอาอันนี้มาแต่ไสนี่
เอามาตัวนี้นี่ละห้าร้อย
อ๋ออันนี้เนื้อหมูห้าร้อยเพิ่นขาบอกเพิ่นจังใด
อืม อืม
มันก็เลยสั่งเพิ่นอู้ตาย
จะมาหามึงต่อเมื่อเอาบ่
มันอีหยังนี่ โอ้ซื้อของมาขายติ <laughs> มันหลายคักแท้
รูดบัตรสามร้อย
รูดบัตรสามร้อยอาดบัตรสามร้อยได้ของหมกหลาย น้อง
อืมหกร้อย
เออ หกร้อยเนาะสองบัตรเนาะ
อืม บ่เกินแน่ดอกพี่น้อง
โอ้ยเกินไปหลายอยู่ค่ะซื้อมาไว้ซื้อมาไว้ให้พ่อให้แม่ได้อยู่ได้กินนะคะ ของใส่นี่ละของใส่ครัวเรือนนี่ละค่ะ
เฮียนมันอยู่ไกลหลังค่ะ
แม่นเฮียนอยู่นอกแล้วอีแม่ก็ขับรถไปบ่เป็น ก็เลยซื้อเป็นแพ็คมาไว้
แล้วคือต่อลูกสาวย่ำ เขามากอะ ให้เขาเป็นตุระให้
ยาแนวมันแสบเพิ่นแม่พุ่นน่ะ
อืมจะจ้างเพิ่นเนาะ
พุ่นน่ะ เฮ็ดแต่อ่างเพิ่นไหลแม่ว่ะ เฮ้ยบ่คอเฮาเด้
นอก
เอาป้าเฮาไปกินอยู่โฮมบักม่วง
ยุ่งเยอะ
ป้าทางนี้ก็แม่นตัวนี้ โอ้บักเงาะขนม โอ้ขนมเป็นแพ็คเลยค่ะพี่น้อง ซื้อมาไว้ให้เด็กหน่อย เพราะว่าน้ำโชคเพิ่นเขาไปซื้อในบ้านดูโพด ซื้อมาให้เป็นแพ็ค เพิ่นเขาไปเพิ่นก็ซื้อมาเทื่อละบักหลายพี่น้องเพิ่นก็บ่อยากเข้าไปดูคือกันนะคะ เอาให้อิ่มหนำสำราญ กินคักๆพ่อแม่ลูกเต้าอิงก็มีความสุขดอกเฮา เนี่ย ของแซ่บ บักคอค่ะพี่น้องค่ะ นี่ นวลหลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง นวลหลายแห้ง ขนมเยอะมาก ซื้อมาฝากครับนี่ นวลพี่น้อง เราซื้อมาสองถุงนะคะ เพื่อที่จะไปฝากบอสด้วยพรุ่งนี้หนึ่งถุงค่ะ นี่ ดอกกระเจียวพี่น้องอีแม่ซื้อมาลวก นี่ถุงนี้สำหรับบอสโจเลยนะคะ นี่ไง นะพี่น้อง หมดไงกิโลกว่าๆบอสต้องกินให้หมด <laughs> เอานี่สองถุง ปลาเฮาบัดที่นี่ไปกินบกม่วงกับบักข่อพี่น้อง มาค่ะพี่น้องคะมามา บักข่อกับแจว มันก็ฟื้นโตได้เจ็บท้องแต่ว่าก็กินอีกแล้ว
ฮะ สวัสดีครับพี่น้อง ฟื้นตัวจากเจ็บท้อง แล้วก็มากินมะข้อ
ฟื้นโตได้เมื่อวานเมื่อวานบ่เจ็บ้
โอ มันก็สิบ่เจ็บคือเอาติบัด
บ่เจ็บเรากินข้าวแล้ว พอหวานจั่งใดมาสมแท้
พี่น้องครับ มะข้อครับพี่น้องมันเป็นยังไง
ค่ะว่าบ่ข้อหวานบ่ข้อหวานพะนะค่ะ มันสุกแล้วพะนะ
ตัวกันดอกไม่ค่าก็ได้ บักข้อใส่สีหวานเด่นว่ามันมักกันมักลำไยไหม
เราบ่ข้อหวานกันเลยซื้อ ฉี่แจวไป อื้อหือ เนี่ยมองมันแซ่บ อืมมันแซ่บ ม่วงดอง
สุดอยู่บ้านไหนชิวๆเนี่ยพี่น้องครับ มันฮ้อนเนาะ
สบายสบายเนาะ
ไปสบายเป๊ปซี่นี่ กินน้ำบ่ อืม
อืม อืมอันนี้อร่อย ม่วง ม่วงดองหน่อย ผสมกันเลย อืมบกม่วงไงโอ้ย บกม่วงไงดอง บกม่วงดองไง
ม่วงป้าตึงไหม
อืม ส้ม
ผมบ่
อืม บกม่วงป้าแซ่บ
อย่าหลุดเด้อคันมึงหลุดมึง
อยู่บ้านก็จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องหาแต่แนวกิน
กิน เดี๋ยวมึงหลุดสูแน่ไปได้ตัวนู้นเดี๋ยว มาขัดตะผักลามา
อืม
น้องก๊อฟ
สวยสวย
เอ้ย เป็นอะไร
อืม มะม่วงนี่แซ่บ
อืม
พี่น้อง
อร่อย แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง อืม เบิดนี้มีแต่ซื้อนะคะ
อืมบ่ซื้อก็บ่ได้กินนี่ล่ะ
บ่ซื้อบ่ได้กินเลย
ไปหาไสมาบ่ฮู้บ่
ก็ซื้อ
บ่ฮู้หม้องไหม
สามสิบบาท แซ่บ
อ้ายอื่นในพร้อม
มักเลยค่ะหนูมักกินของส้มๆมักกินคือบอดล่ะแต่ว่าเวลาไปหมอลำหนูบ่ค่อยกล้ากิน <laughs> หนูย้านเจ้าของเฮ็ดงานบ่ได้
เว้ย
ย้านได้แล่นเข้าแต่ห้องน้ำก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงค่ะ กินก็สิกินแต่มื้อใดที่มันหยุด แต่ว่ามื้องานขาดบ่ได้ก็คือตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้เลย มีงานปานใดก็ต้องกิน กินข้าวบ่มีตำบักหุ่งคือจั่ง คือจั่งผักคือจั่งป่นบ่มีผัก
เป๊ปซี่ กินปะ จำป่อนใส่ปากก็น่าจะกินบ่
อร่อยมาก อืม
เป๊ปซี่ อ่ะแซ่บๆคนกินยังไงกินน้ำลองกินน้ำมันนี่กินนี่น้ำข้นมึงดู
อืม ไม่กินหรอก
อ่ะ อีแซ่บเด้ กินได้เสียเลยอ่ะ
อ่ะพี่น้องคะ คลิปนี้นะคะฝากพี่น้องนะคะซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มปิดวันที่เก้าจะถึงนี้นะคะเก้าสิงหานี้นะคะ ในไลฟ์สดก็สิเป็นเดอะซีรีส์นะคะเรื่อง มนต์รักนอกสมรสนะคะผู้ใดสิได้รับบทใดผู้ใดสิได้เป็นหยัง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 นะคะฝากพี่น้องติดตามนะคะซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะคะพี่น้องคะขอแรงสนับสนุนนะคะ แรงเชียร์แรงใจนะคะเป็นกำลังใจให้องค์กรให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้บอสโจนำนะคะบัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะพี่น้องคะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ เหมือนได้เบิ่งละครเรื่องหนึ่งเลยค่ะพี่น้องจังได้ก็ฝากพี่น้องติดตามนะคะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มนะคะ รีบซื้อบัตรเข้ากลุ่มตอนนี้เลยนะคะ
แซ่บปะ ฮะ
จะได้เข้าง่าย ๆนะคะ เขาไปนั่งรอในกลุ่มนะคะแต่ถ้าซื้อวันที่เก้าเลยเอ่อแอดมินก็อาจสิเฮ็ดงานหนักนะคะอ่าอนุมัติช้านะคะ เดี๋ยวก็สิว่าเอาคือบ่ทันได้เข้ากลุ่มบ่ทันได้กดอนุมุงอนุมัตินะคะ พี่น้องฝากซื้อไว้เลยนะคะ แล้วก็วันที่หก เจ็ด แปดนะคะมื้ออื่นนี่เองนะคะหก เจ็ด แปดก็สิมีแมวล่าให้พี่น้องได้ชมฟรีนะคะ ทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะอ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนค่ะพี่น้องคะได้พบพ้อกันกับน้องจินคลิปหน้าเด้อนะคะ ฝากพี่น้องกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องน้องจิน ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องขา